สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำมะเขือเทศเชื่อมเนาะ อันนี้คือมะเขือเทศที่ได้มา พอดีแม่ค้าข้างบ้านนะจ๊ะ เอามาให้ ไม่ให้สิ ซื้อมา เขาก็ซื้อมาเยอะเกินไป เขาก็เลยมาแบ่ง ไอ้เราก็อยากได้อะนะ แต่ไม่รู้ทำไงดีนะ แต่ก็เอาก็เอา ก็เลยเนี่ยเป็นที่มาของการได้มา มาคว้านเมล็ดออกนะเนี่ย เราต้องคว้านเมล็ดออก คว้านเมล็ดข้างในออก คว้านเมล็ดข้างในออกนะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเชื่อมกัน นี่ดูเม็ด คว้านออกก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวคว้านเสร็จจะนำไปแช่น้ำปูนใส แล้วก็นำไปเชื่อม เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะ นี่คว้านเสร็จแล้วเราก็มาล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำให้สะอาด ล้างน้ำหลายๆรอบนะจ๊ะ ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวนำไปใส่น้ำปูนใสกันนะ อันนี้ขอล้างให้สะอาดก่อนนะ ตอนนี้คว้านเสร็จแล้วนะคะ ล้างสะอาดเรียบร้อย คว่ำไว้ จริงๆไม่ต้องคว่ำก็ได้นะ แต่เราอยากให้น้ำมันไหลออกหมดก็เลยคว่ำไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวรอน้ำปูนใสๆซะก่อน เดี๋ยวจะไปแช่นะ ตอนนี้คว่ำไว้แป๊บหนึ่งก่อน ได้เม็ดเต็มเลยนี่ อยู่ที่ใครจะเอาเม็ดนี้ไปล้างทำความสะอาดนะ ล้างเอาเม็ดมันออกไปปลูกก็ได้นะ แต่เราเนื้อที่น้อยจังเลย เดี๋ยวจะลองดูนะ ตอนนี้หนูถูกจับนอนแช่น้ำปูนใสอยู่จ้า ไม่รู้เขาจะพาหนูไปไหนอีกนะ เนี่ยหนูโดนแช่น้ำปูนใส หนูคงต้องแช่อย่างนี้อีกนานเลย หนูหนาว ต้องขออภัย ภาพสำเร็จมาแล้ว ลืมถ่ายภาพตอนกวน แต่นี่คือภาพสำเร็จนะคะ มะเขือเชื่อม